สวัสดีครับพี่น้อง FC จารย์เต้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับผม มาฮอดแล้วครับรถ ตู้ลำโพงของ อุบลสายันซาวครับ วันนี้เป็นตู้ของ เฮียยันครับ อุบลสายันซาว นำทีมโดยอาจารย์คณอครับ เมื่อคืนเขาใส่ของ สุสแนนนะครับของ หมออันนะครับ วันนี้เราใช้ของ เฮียสายันครับ อุบลสายันซาว เป็นรถไฮดรอลิกนะครับ โอ้เบิ่งแล้วก็คิดฮอดรถเจ้าของครับ คิดฮอดรถ ตู้แฝดของเราครับ เล่นตู้ผู้ใดก็บ่คือเล่นใส่ตู้เจ้าของครับ ตอนนี้ทีมงานต้นกำลังก็ เร่งมือครับผม ตั้งของครับ สวัสดีครับมาตอนนั้นเนี่ย
มาฮอดว่าหั้น 4 โมง
เมื่อคืนเล่นอยู่ไส
เมื่อคืนอยู่ยโส
อ๋อ ไปจักมื้อนี่
แจ้งคือกัน
บ่หมายถึงว่าไปจักมื้อ
มามื้อนี้กับมื้ออื่น
อ๋อ เมื่อคืนของผู้ใด
เพชรอีสาน
ผู้ที่สาม ค่ำนี้เรามีไลฟ์สดด้วยนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ โชว์ใหม่ครับพี่น้องมีโชว์ใหม่นำ ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครับ ก็เข้ากลุ่มได้ครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้กี่คลิปแล้วครับ
คลิปที่12
โอ้ตาย ไม่ทันแล้ววันนี้
เออมาแล้วกันมอนางดีใจครับเป็นอีหลาไหม12มาแรงเลยตัว
สองแล้วบ่
เออเดี๋ยวก็นึ่งแล้ว เพราะว่าหา600,000แล้วตอนนี้เพราะว่า หากระปอยบอกกี่ชั่วโมงยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดครับเดี๋ยวก็ติด
เดี๋ยวก็คืน แม่มาทับผู้สาดเหรอ
มาถาปูสา
จ้า
บริเวณเขาให้คนเต้นอยู่หม่องไหนได้ยายก็สิปูหม่อง
ใส่วัดเจ้า
ได้บ่ล่ะนี่
จะปูสบายเลยพอ ห่างกับเจ้าอยู่
ห่างบ่
ห่างอยู่ครับ ปูได้เลยครับปูได้เลย นี่แต่รถมันสิเหยียบนะพี่น้อยเด้อ
บ่แล้วบ่ให้รถเหยียบนี่โอ้ยให้รถเหยียบเอาไว้แล้วลูก
เจ้าหามมาได้สถานกันน้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาถอยมาอุดผักเดี๋ยวเขาจะใส่ไปที่ไหนครับ
โอ้จะใส่ไปที่ทางไหน
แม่นครับบริษัทนี้เด้อไว้ไปที่หมอลำสิ่งนั้นอีกต้องใช้ข้างในครับถอยหน่อยแม่ ไหนก็ได้ทานละทาก่อน
รับภาษาปู
แม่โอ้ยมาถาแม่นบ่ได้นะ
แม่นบ่ติ
บัตร80 บาทเนาะ
แม่นบ่เล็กน้อยดิ40เออแม่น
เท่าไหร่นี่
80 บาทเพิ่นมาครับ
เอา
เออได้ยินว่า80 บาท
ถือแสนถือ
เนาะ80 บาท
โอ้ยถือแสนถือคุ้ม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  มาได้พี่น้องเอา เอา โคทาป่ะ โคทามา โคทาป่ะ เพิ่งข้ามมาจากฝั่งโน้นเหรอ โคทาป่ะนะพัดเปาะ พับเปาะพับเปาะ โคทาป่ะ โคทานะ
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับผม ตู้ลำโพงอีกฝั่งหนึ่ง มาตรฐานครับผมตู้ลำโพงมาหอดตะไวแต่งตะไวครับ รอแค่เวทีครับเวทีเรากับ สิได้ขึ้นฉากต่อครับผม ฉากเสร็จก็จะเป็น LED แล้วก็ไฟครับ พี่น้องผมฝัน ว่าผม ย่างขึ้นบันไดหาล่างไหมบันไดนักดนตรี แต่ว่า มันบ่มีชั้นพัก แล้วผมตกเวทีอันนี้ฝันเด้อันนี้ฝันเด้พี่น้อง ฝันว่าเจ้าของตกเวทีครับ ได้ตัวได้พี่น้องกับพากันไปเตียวเด้อครับผมแต่ผมก็ตีเลขบ่เป็นดอก ตีเลขแต่ละเที่ยก็ถือว่าฟลุกไปครับ แอดมินก็เริ่มทำงานแล้วนะครับหลายคนก็ ยูทูบเบอร์หลายช่องก็ออกมาถ่ายคลิปแล้วครับ เมื่อกี้กลับไปทำบุญมาแล้วครับ ที่วัดก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้บูชาหลาย หลายองค์ครับ แล้วแต่คนสิ เลือก กราบไหว้ครับผู้ใดสิไหว้ ทุกองค์เลยก็ได้ครับผม ถือว่ามาสักการะมาขอพรครับ อยู่ที่วัดแม่ยาซอมครับ หรือสิเข้าไปหาแม่ยาซอมก็ได้ครับมื้อนี้เพิ่น ลงประทับร่างนะครับผม ประทับร่างร่างทรงนะครับ พี่น้องครับช่วยกันแชร์เพลงน้องอุ๋งอิ๋งครับผมช่วยกันเข้าไปกดฟังกดคอมเมนต์นะครับผม ว่ามันม่วนบ่ ให้ติดหนึ่งมาแรงครับผม กดคอมเมนต์หลายๆครับมันจะได้ติดหนึ่งมาแรงครับ เชียร์น้องอุ๋งอิ๋งครับกับผลงานเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับผมและค่ำนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผม ทักไปถามรายละเอียดได้กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับมีแอดมินรอตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ